สวัสดีค่ะ ก้อยจาก Koy Garden ค่ะ จะปลูกกะหล่ำดอกให้ได้ผลผลิตดี ดอกสวยดอกใหญ่ รสชาติหวานอร่อย ทำตามคลิปนี้ได้ผลจริงแน่นอนค่ะ ในสวนของก้อยนะคะ ตอนนี้ก้อยปลูกกะหล่ำดอกมีทั้งหมด สี่ สายพันธุ์ สี่ แบบนะคะ แบบแรกก็จะเป็นกะหล่ำสีเหลือง ก็จะเป็นสีออกเหลืองๆครีมๆนะคะ อันนี้เก็บผลผลิตไปแล้วนะคะ อันที่สองก็คือกะหล่ำดอกสีขาว ขาวแบบปุยเมฆเลยนะคะ ขาวดอกใหญ่ อันนี้ก็จะเก็บผลผลิตแล้ว แล้วก็มีเหลืออยู่แค่บางต้นนะคะ สำหรับเก็บเมล็ด แล้วก็สีม่วงนะคะ สีม่วงกะหล่ำดอกสีม่วง ตอนนี้มีอยู่ประมาณสองต้นนะคะ ก้อยไม่กินนะคะ เก็บเมล็ดอย่างเดียว แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นกะหล่ำเจดีสีเขียวนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้มีผลผลิตนะคะ ยังเป็นต้นเล็กอยู่ค่ะ ก็รอเก็บผลผลิตแล้วก็เก็บเมล็ดนะคะ เช่นกันค่ะ เราก็จะใช้วิธีการปลูกในคลิปนี้เหมือนกันนะคะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนข้อแตกต่างจะอยู่ด้านสายพันธุ์นะคะ ความสูงของต้น ความเตี้ยของต้น แล้วก็การแผ่ใบจะกว้าง แล้วก็แคบต่างกันเท่านั้นเอง แต่วิธีการดูแลส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในคลิปนี้เลยค่ะ กะหล่ำดอกเป็นตระกูลเดียวกับกะหล่ำปลีค่ะ แต่จะแน่นกว่า แข็งแรงกว่า ต้องการในตลาดสูง เพราะว่าการขนส่งง่าย ไม่ช้ำง่าย และรสชาติหวานกรอบอร่อยค่ะ กะหล่ำดอกชอบดินเหนียวปนทรายค่ะ แต่ดินร่วนก็ปลูกได้นะคะ ดินที่ดีต้องอุ้มน้ำ แล้วก็ระบายน้ำได้ดี ค่า พี เอช ของดินอยู่ที่ หกถึงหกจุดแปด ค่ะ สามารถปลูกได้ทุกฤดูและภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ แต่ฤดูที่ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยก็จะอยู่ในช่วงของปลายฝนต้นหนาวนะคะ มกราคมถึงกุมภาพันธ์ค่ะ กะหล่ำดอกจะชอบแดดเต็มวันค่ะ แต่แดดครึ่งวันก็สามารถปลูกและได้ผลผลิตค่ะ สำหรับปลูกที่ไทยนะคะ ถ้าอยากให้ได้ผลผลิตเร็ว ผลผลิตดี แนะนำให้ปลูกพันธุ์เบาค่ะ ก็ได้แก่กะหล่ำปีพันธุ์บิ๊กเอ็ม กะหล่ำปุยฝ้าย กะหล่ำดอกไวท์บารอน เป็นต้นค่ะ วิธีการปลูกอายุเก็บเกี่ยวอยู่ที่ประมาณ หกสิบ วันหลังจากลงแปลงนะคะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนและวิธีการปลูกกันค่ะ วิธีการปลูกขั้นแรกนะคะ ก็คือการเพาะเมล็ดค่ะ เมล็ดที่ดีควรจะเอาไปแช่น้ำอุ่นก่อนประมาณสัก สามสิบถึงหนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้เมล็ดคลายตัวแล้วก็มีความนิ่มนะคะ เวลาที่เราเพาะก็จะเกิดง่ายมากๆเลยค่ะ หลังจากเราแช่เมล็ดแล้วนะคะ เราก็จะทำการปลูกในดินค่ะ ดินปลูกเราควรจะเป็นดินที่ผสมแล้วนะคะ ใส่ปุ๋ยใส่ปูนขาวตากแดดทิ้งไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันเรียบร้อยแล้ว ในกรณีที่นำดินเก่ามาใช้นะคะ ถ้าเป็นดินที่พร้อมปลูกดินปรุงสำเร็จจากทางร้านก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ จากนั้นก็โรยเมล็ดไปนะคะ แล้วก็ใช้ดินเก่า หนึ่งกำมือหรือว่า สองกำมือนะคะ โรยปิดเมล็ดไว้บางๆค่ะ เพื่อให้เมล็ดได้รับความชื้น แล้วก็งอกนะคะ ประมาณ หนึ่งอาทิตย์ค่ะ หลังจากที่มันงอกแล้วนะคะ เราก็จะทำการแยกมาปลูกในวัสดุเพาะเล็กๆนะคะ เลี้ยงจนกระทั่งมีใบจริงอย่างน้อยนะคะ สัก สี่ถึงห้า ใบขึ้นไปนะคะ จะจากนั้นก็นำลงแปลงค่ะ วิธีการแยกต้นกล้า วิธีการเพาะเมล็ดนะคะ ก็จะแปะไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่างนะคะ จะเป็นลิงก์การเพาะการแยกโดยเฉพาะเลย ท่านเพื่อน ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้โดยละเอียดค่ะ และนี่ก็คือลักษณะของต้นกล้าที่พร้อมจะลงแปลงนะคะ มีใบจริงอย่างน้อย สามถึงห้า ใบแบบนี้นะคะ แล้วเอาลงแปลงแล้วก็จะต้นโตเร็วมากๆเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูวิธีการลงแปลงกันนะคะ ขั้นแรกก้อยก็ขุดหลุมนะคะ ความลึกก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งพั่วแบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งคืบ ก็ขุดไว้เพื่อที่จะให้รากเขาเนี่ยลงไปหากินได้สะดวกนะคะ ดินบริเวณนี้ก็ทำการพรวนดินตากแดด แล้วก็ใส่ปูนขาวไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ก้อยก็จะรองก้นหลุมด้วย ปุ๋ยเป็นปุ๋ยขี้ไก่นะคะ หนึ่ง หนึ่งฝ่ามือคว่ำๆนะคะ โรยไปก้นหลุมค่ะ แล้วก็ทำการผสมดินนะคะ นิดนึง เพื่อไม่ให้ปุ๋ยมันโดนกับต้นไม้โดยตรงค่ะ วิธีการที่เราจะเอาต้นไม้ลงดินนะคะ เราก็จะเอาออกจากวัสดุเพาะนะคะ วิธีการก็คือใช้นิ้วของเรานะคะ สอดไว้ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คว่ำลง จากนั้นก็บีบตูดมันนิดนึงค่ะ เห็นไหมคะ รากเขาจะอยู่บริเวณนี้เราก็จะต้องเบามือนิดนึงนะคะ แล้วก็วางไว้ให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ บางต้นมันก็จะงอ แล้วก็ดูทิศทางของเขานะคะ แล้วก็เอาวางไว้ให้มันตรงค่ะ ประมาณนี้ จากนั้นก้อยก็จะเอาดินกลบค่ะ ดินกลบ พอเราเสร็จแล้วเราก็เกลี่ยค่ะ เพื่อนๆ เกลี่ยให้มันดินมันเสมอกันนะคะ เพื่อที่เรารดน้ำแล้วดินมันจะได้ไม่ ไม่ทำให้น้ำมันไหลไปตะแคงข้างใดข้างหนึ่งค่ะ ให้น้ำมัน มันไปให้ทั่วถึงกันค่ะ ประมาณนี้ เท่านี้เองนะคะ เสร็จแล้วก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ เราควรจะปลูกในตอนเย็นค่ะ เพราะว่าตอนเย็นอากาศมันจะเย็น มันจะทำให้ต้นไม้มีเวลาพักผ่อนนะคะ พรุ่งนี้เช้า ตอนเช้ามีแสงแดดทำให้ผักเขาสดชื่นค่ะ เพราะว่าเขามีเวลาพักผ่อนหนึ่งคืนเต็มๆนะคะ หลังจากที่เราเอาต้นกล้าลงแปลงแล้วนะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ กะหล่ำก็จะเริ่มติดดีขึ้นนะคะ วิธีการสังเกตว่ากะหล่ำติดดีขึ้นนั้นให้ดูจากยอดค่ะ เขาจะแตกยอดใหม่ขึ้นมาเป็นยอดที่ที่เพิ่มจากยอดเดิมนะคะ ก็แสดงว่าเขาได้รับปุ๋ยได้รับดิน ได้รับน้ำนะคะ ได้รับความอุดมสมบูรณ์ ทำให้ต้นเขาโตขึ้นนะคะ แล้วก็รากเขาเดินดีติดดีแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มให้ปุ๋ยแล้วค่ะ ปุ๋ยที่ก้อยให้นะคะ ตอนแรกก็จะเป็นพวกปุ๋ยมูลสัตว์ ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมักต่างๆนะคะ โดยวิธีการเราก็จะให้ทุกอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ละประมาณหนึ่งกำมือคว่ำๆนะคะ โรยรอบต้นห่างจากโคนต้นประมาณ สองถึงสาม นิ้วนะคะ จากนั้นเอาพลั่วพรวนดินนะคะ ให้ปุ๋ยกับดินนั้นเป็นเนื้อเดียวกันรอบๆค่ะ พรวนเบาๆนะคะ อย่าให้กระเทือนกับรากหลักของเขานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวต้นจะตายได้ค่ะ หลังจากพรวนดินแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็จะรดน้ำตามนะคะ ทุกครั้งก็จะรดให้ชุ่มเลยนะคะ ทำแบบนี้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ ถ้าไม่มีเวลาก็สองอาทิตย์หนึ่งครั้งได้นะคะ จากนั้นก็ดูเรื่องโรคของแมลงนะคะ โรคแมลงที่พบบ่อยก็จะเป็นพวกหนอนผีเสื้อ หนอนชอนใบ รวมถึงหนอนใยนะคะ แมลงพวกนี้นะคะ เขาจะไม่ชอบกลิ่นที่ฉุนนะคะ ฉะนั้นน้ำยาไล่ศัตรูพืชนะคะ ที่ก้อยทำไว้ก็จะมีหลายสูตรด้วยกันค่ะ จะต้องใช้เวียนกันนะคะ ประมาณ สองถึงสาม สูตรสลับกัน เพื่อไม่ให้กลิ่นของเขานะคะ แมลงจำได้ ถ้าแมลงจำได้เราฉีดไปมันก็จะไม่หนีนะคะ แต่ถ้ามันเป็นกลิ่นใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไม่ชอบแล้วเขาจะหนีไปนะคะ สูตรก้อยก็ทำไว้ใน คลิปต่างๆนะคะ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่างค่ะ สนใจก็ลองเข้าไปดูเข้าไปชมกันได้นะคะ หลังจากที่เราฉีดน้ำส้มแล้วนะคะ บางครั้งมันก็จะไม่สามารถเอาแมลงหรือว่าศัตรูพืชอยู่นะคะ เพราะว่าสารไล่แมลงเราเป็นสารชีวภาพเนาะ ไม่มีสารเคมี ฉะนั้นเราก็จะใช้วิธีการคุมเน็ตนะคะ เน็ตตาข่ายที่เราซื้อตามร้านเกษตรเนี่ยแหละค่ะ คุมในช่วงแรกของการเจริญเติบโตนะคะ จนกระทั่งเขาต้นสูงทะลุเน็ตหรือว่าดันเน็ตขึ้นมาก็เอาเน็ตออกค่ะ แต่ช่วงแรกก็จะต้องประคบประหงมนะคะ เพราะว่าแมลงมันจะทำให้ต้นไม้ของเรานะคะ หยุดชะงักการเจริญเติบโตได้นะคะ ทำให้ต้นไม่โตไม่แข็งแรงค่ะ แล้วก็ออกดอกช้าด้วยนะคะ หรือว่าจะใช้วิธีการของก้อยที่ก้อยแนะนำก็คือใช้เราดูด้วยสายตาเรานะคะ เปิดใบของกะหล่ำดอกของเราทุกใบเลย แล้วก็ดูแมลงนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นหนอนผีเสื้อก็จะอยู่เป็นตัวใหญ่ๆเลยนะคะ อยู่ในใบไม้นะคะ หรือว่าสังเกตจากขี้ของหนอนนะคะ ถ้ามีแมลงเมื่อไหร่ บริเวณโคนต้นน่ะจะมีขี้ของหนอนแน่นอนนะคะ ให้ดูตรงนั้นแล้วก็สังเกตที่ใบด้วย แล้วก็จับออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ช่วยในทันทีทันใดค่ะ ไม่ต้องรอนะคะ เราก็ดูแลอนุบาลไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งเขาเริ่มออกดอกค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าพอเริ่มออกดอกแล้วเราจะต้องทำยังไงกันต่อนะคะ เริ่มที่จะ เขาเรียกอะไร เริ่มที่จะมี มีเริ่มจะออกดอกแล้วเนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหม เขาเริ่มจะออกดอกแล้ว แต่แมลงเยอะมากเลยค่ะ เมื่อกี้ก้อยก็เพิ่งมาจำกำจัดหนอนไปนะ ก็คือเราก็จะไม่ได้ใช้สารเคมีใช่ไหมคะ เราก็จะหาหนอนนะคะ หาหนอนเปิดดูใต้บงใต้ใบข้างในตรงเนี้ยใจกลางเนี่ยก็จะมีหนอนอยู่ เราก็จะหยิบหนอนออกมาแล้วก็กำจัดด้วยมือนะคะ ก้อยลิใบด้านล่างออก สองสาม ใบ พอเวลามันมีหัวสักประมาณเนี่ยเท่าไข่ไก่อะค่ะ ก้อยก็จะต้องแบบว่าเขาเรียกอะไรอะใช้เชือกอะค่ะ มัด มัดรวบใบใบของของ กะหล่ำดอกเนี่ย รวบเข้าไปหาใจกลางด้านในค่ะ เพื่อปิดไอ้ ดอกที่มันขนาดเท่าไข่ไก่ไว้อะค่ะ มัดไว้อะค่ะ เพื่อไม่ให้แบบแมลงหนอนมันทำให้หัวข้างในมันมีรูนะคะ โดนกิน เขาก็เลยบอกว่าให้เก็บใบอะไว้บ้าง ไม่ไม่ใช่ดึงออกทั้งหมดนะคะ ก็ก้อยก็ดึงออกแค่ สามสี่ ใบด้านล่างเท่านั้นเองนะคะ ด้านบนเนี่ย ถ้ามันไม่เกะกะต้นอื่นก้อยก็จะไม่ดึงออกนะคะ เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยที่เพื่อนๆเห็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ต้นเนี่ยค่ะ คือกระหล่ำดอกเหมือนกันหมดเลยนะคะ นี่ก็ให้ดู ใบจะเป็นรูไม่สวยนะคะ เพราะว่าก้อยไม่ได้ใช้สารฆ่าแมลงใดๆนะคะ เนี่ยค่ะ ข้างล่างยังมีขี้หนอนอยู่เลยนะคะ ต้องมานั่งเปิดดูหนอนนะคะเพื่อน เปิดดูถ้ามีหนอนก็กำจัดออก แล้วถ้ามันมี ดอกแล้วนะคะ เราก็ค่อยเอาใบทั้งหมดนะคะ คลุมแบบเนี้ย แล้วก็ใช้เชือกมัด เนี่ยค่ะ เทคนิคของคุณป้านะคะ เขาบอกมาเนาะ เนี่ยหนอนแบบนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมเอ่ย เนี่ยหนอนแบบนี้ค่ะ เนี่ย มันเป็นตัวแบบ ทำลายใช่ไหมคะ แล้วก็กำจัดออก อึแบบนี้ เพื่อนๆท่านไหนที่ไม่ชอบหนอนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนาะ การปลูกผักปลอดสารกับหนอนเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะคะ ของคู่กันนะคะ ก้อยชินแล้วนะคะ ไม่กลัว แต่เพื่อนๆคนไหนที่กลัวก้อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ นี่ นี้นะคะ พอเขาเริ่มออกดอกเนี่ย ลักษณะของใบที่เขาออกมาใหม่นะคะ ใบที่มันอยู่ติดกับกำลังจะออกดอก เขาจะออกเป็นใบสั้น ใบเล็ก ไม่ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ ใบเล็กๆอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมคะ ใบเล็กๆอย่างเงี้ย เขาจะไม่ออกใบแบบ อืม ใหญ่ๆ ใบกว้างๆเหมือนเดิมแล้วนะคะ เขาจะออกใบเล็กๆแคบๆแบบนี้ค่ะ จนกว่าเขาจะออกดอกเนาะ อ่า ใบใหญ่ก็จะไม่มีแล้วนะคะ เวลาที่เรา ห่อหุ้มให้เป็น อ่า ไข่นะคะ ให้เป็นห่อหมกเนาะ <laughs> มันก็จะไม่มีปัญหา มัน มันจะไม่แทงข้างในออกมานะคะ ใบนะคะ ก็เลยพอมันมีใบเนี่ย ใบเล็กอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เริ่มเห็นหัวดอกกระหล่ำอะ เท่า อ่า ไข่นะคะ ทามาโกะ เราก็จะห่อได้นะคะ ไม่มีปัญหาเนาะ ถ้าหัวมันอะข้างในค่ะ เริ่มมีสีขาวแล้วก็มันขนาดเท่าไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่นะ ให้เราเอาเชือกฟางหรือว่าเชือกอะไรก็ได้นะคะ รวบใบมันนะคะ รวบใบมันอะจากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ แล้วก็มัดไว้เป็นจุกแบบนี้ค่ะ แบบนี้ ในช่วงฤดูหนาวนะคะ นี่ มันจะช่วยทำให้แบบว่าหัวข้างในอะค่ะ มันใหญ่ แล้วก็สวยขาว อ่า ไม่มีแมลงมากินนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ให้พี่โจเอาเชือกออกก่อน
紐をほどく。
อืม
はい、ほどいた。
ถอนไอ้โบ
大きくなってきてる。
うん。
ถอนไม้ก่อน
虫はいないね。大丈夫。
อืม ข้างในไม่มีแต่ข้างนอกมี
ここで見てるだけね。
そう。
パパを。
うん。
รู้สึกว่านี้จะกินได้นะคะ ใบอ่อนๆมันอะพี่โจไม่ต้องเอาออกหมดก็ได้ เอาออกแค่นี้เดียวพี่จะตัดเลย
うん。
เอาใบแก่ออกก่อนอย่างเดียวแล้วก็ตัด
あ。
でもいっぱいあるから大丈夫。あ、ここに虫いるか。
โซ่โซ่โซ่
うん、うん。
ไม่ต้องตกใจค่ะว่าก้อยไม่ได้ใช้สารเคมี
うん。
ここ、ここはキュー、
これいいよ、いらない。
อืมอืม
ここはこういう、キュー、ここさ、さ。
すぐだ。そうそう。
พอเราห่อแบบนี้มันจะหัวมันจะสวย
さ、
ขาว
さ、さ。
そうそうそう。
ไม่มีอะไร ใช่ไหม ตรงนี้แค่นี้ตัดออกตรงนี้ แล้วก็ตัด
うんうんうん。
ตัดตรงนี้ ตรงนี้มันจะไม่แข็ง
ここね。
ใช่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 
ここね。
ง่ายกว่าเยอะ ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ได้ไหมคะ
あ、そうそう、簡単簡単簡単。
ก็เมื่อวานลืมใช่ไหม ลืมแล้วใช่ไหม
そうそう、忘れた。
โอเคค่ะ
ちょっと
あといた。
เรียบร้อยแล้วค่ะ
押したい。
ให้เกงกิถือไหม เกงกิถือไหม
はい、はい。
โอ้ยโอโมยกันนะ
すごいね。
เกงกินหนักไหมเลยดูสิ หนักป่ะไม่หนักเหรอ
えな、大丈夫。
อืมๆอ่ะเอาไปวางไว้ไป
電気重いからね。
อืมเอาไปวางไว้ไป มีน้ำค่ะเดี๋ยวน้ำ
กะหล่ำดอกหัวนี้นะคะ น้ำหนักประมาณ หนึ่งกิโลนิดๆนะคะ สามารถเอาไปทำอาหารได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผัด เป็นแกงส้มนะคะ หรือว่าลวกจิ้มกับน้ำพริกนี่ก็หวานมากๆเลยค่ะ คลิปนี้ก้อยก็พามาดูแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปอาจจะยาวสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าก็อยากจะลงรายละเอียดให้เยอะมากๆจริงๆ ไม่อยากตัดส่วนใดส่วนหนึ่งทิ้งเลยค่ะ มีประโยชน์ทั้งนั้นเลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามให้ก้อยด้วยนะคะ วิธีการปลูกผักแล้วก็ลิงก์ต่างๆที่เกี่ยวข้องในคลิปก็จะแปะไว้ในกล่องรายละเอียดด้านล่างนะคะ ถ้าสนใจก็ลองเข้าไปดูเข้าไปชมกันได้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ